สวัสดีเพื่อนๆชาว One Piece Bounty Rush ด้วยนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมารีวิวเป็นตัวตู้ที่มันเพิ่งมาวันนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมบอกก่อนนะว่าตู้นี้ถามเอาตอบแบบตรงๆก่อน ยังไม่ควรสุ่มนะครับ เหตุผลตามนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะไอ้วันที่หมดเนี่ยคืออีก สิบเอ็ด วัน เอาง่ายๆว่าทุกอย่างมันจะไปจบกันทั้งหมดในประมาณวันที่สองมกราคมนั่นเอง นี่อีเวนต์ก็ใช่ครับเห็นป่ะจนถึงวันที่สองนะครับ แล้วก็มานับอ่าอีเวนต์กิจกรรมที่จะได้ตรงเนี้ย ที่เพิ่งมาด้วยเช่นกันนะครับ ก็เอาง่ายส่วนใหญ่ไปจบวันที่สอง แล้วก็ผมมีเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ วันที่ สามสิบ ตัวเกมบอกแล้วว่าจะทำการประกาศและไลฟ์ ปัญหาก็คือ เดี๋ยววันที่หนึ่งเนี่ยคือมันจะเป็นวันเกิดของ S หมัดอัคคี ผมรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจไม่แน่ว่ามันอาจจะมาในวันที่ สามสิบ ในวันนั้น เพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าตู้นี้อย่าเพิ่งสุ่มนะครับ แต่ถามว่าตู้นี้สุ่มได้ไหมจะเอาแค่แบบสี่ สี่ step อะได้ไหมได้ครับแค่ป้องกัน สิบแปด ได้เลยแค่รอบเดียวก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมก็มองว่ายังเพราะว่ามันตั้ง สิบเอ็ด วัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบถึงขนาดนั้นก็ได้ นี่แหละคือคำตอบที่ผมให้ได้นะตอนนี้นะครับ อย่าเพิ่งรีบนะฮะ รอก่อนดีกว่า ส่วนตัวละครในตู้นี้ถามว่าดีไหมก็ เอากันตรงๆอะนะ แค่เพจวันไปทำเป็นซับ ส่วนตัวผมมองแค่นั้นนะ และคิดที่เอาไว้เล่น แต่เล่นได้ไม่ได้หมายความว่าเล่นได้ดีนะครับ คือคือมันกันแชงไม่ได้อยู่ดีอะครับ เออแล้วนะ patch ปัจจุบันยิ่งมี อาร์ King มาด้วยคือแบบโดนตี knockback ออกอย่างเดียวเลยอ่ะ เออประมาณนั้น แต่ถามว่ากันธงได้ดีอยู่ไหม ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ regen ยังกันได้ดีนะครับ ก็ถือ meta นี้ก็ยังเล่นได้ เออตอบแบบนี้ดีกว่า ก็หลักๆมีแค่คิดตัวเดียวเอาไว้เล่น และทำ sup ก็ได้นะครับ อีกตัวคือเพจวันที่เอาไว้ทำ sup เล่นหลักไม่เหมาะ ก็มีเป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ถามว่าควรสุ่มไหมก็มองว่าไม่นะ บอกไปแล้ว ส่วนถ้าใครจะเอาป้องกัน สิบแปด อันนี้ไม่ผิดนะครับ คือหลักๆเอาเอาแค่ สิบแปด ดีกว่า ถ้าใครจะเอาอะนะ แต่ส่วนที่เหลือถือว่าถ้าได้มาเป็นของแถมจบแค่นั้น ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ